www เราเที่ยวด้วยกัน เขาก็เริ่มจะโปรโมทแล้วว่าเตรียมพร้อมรับเฟส 3 ครับ ซึ่งจะเพิ่มสิทธิ์อีกประมาณ 2 ล้านสิทธิ์เดี๋ยวมาดูรายละเอียดครับท่านผู้ชมครับ รายละเอียดคร่าวๆก่อนคุณสมบัติซึ่งก็เหมือนทั้งเฟส 1 และเฟส 2 นั่นแหละ อย่างแรกคือสัญชาติไทย นะครับ อายุ 18 ปีขึ้นไปนะครับ คนที่เคยใช้สิทธิ์ เฟส 1 และเฟส 2 มาแล้ว ไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ เดี๋ยวเพราะคนที่ได้สิทธิ์เฟส 2 นะครับ สมมุติว่าเดิมเนี่ยนะครับก็บอกว่าใช้สิทธิ์ลดค่าห้องได้ 15 ครั้งเอาง่ายๆแล้วกัน ใช้สิทธิ์ไปแล้วประมาณ 3 ครั้งอย่างผม ใช้สิทธิ์ไปแล้ว 3 ครั้ง เหลืออีก 12 ครั้ง แล้วอยู่ๆโครงการก็หยุดไปเลย เขาบอกไม่ต้องลงทะเบียนใหม่ ใช้สิทธิ์ต่อไปเลย นะครับคนที่ได้สิทธิ์เฟส 2 ไปแล้วนะครับ แต่ในส่วนของคนที่ยังไม่ได้สิทธิ์ ก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเขาบอกว่าน่าจะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่วันศุกร์นี้แหละ 24 กันยายนนี่นะครับ ใช้สิทธิ์ได้ทุกจังหวัด เว้นจังหวัดตามทะเบียนบ้าน สิทธิ์แรกเหมือนเดิม ลดค่าที่พัก 40% สูงสุด ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคืน หมายความว่านะครับ ถ้าท่านพักโรงแรม 1,000 บาท ท่านจ่ายเองแค่ 600 40% ไม่ต้องจ่าย เราเที่ยวด้วยกันช่วยไป นะครับ แต่ว่าเต็มที่ได้ไม่เกิน 3,000 คนที่ใช้สิทธิ์ 3,000 แสดงว่าคืนนั้นเนี่ยต้องพัก ประมาณคืนละ 5,000 อ่ะ <laughs> นะครับ โอ้โห นี่พักอย่างหรูเลย สูงสุด ไม่เกิน 15 ห้อง 15 คืน มาดูครับ สิทธิ์ที่ 2 รับ e-voucher ตรงนี้แหละน่าสนใจ นะครับ ก็คือรับคูปอง 600 บาทต่อวัน ใช้เป็นส่วนลดค่าอาหาร นะครับ แต่ต้องไปใช้จ่ายกับร้านอาหารที่เขาร่วมโครงการนะ เวลาท่านไปพักโรงแรม อย่างผมไประยองก็ไปสแกน QR code ปุ๊บ นะครับ พอ5 โมงเย็น มันจะมี e-voucher นี่แหละ 600 บาทเข้ามาในแอปเป๋าตังเราเลย เข้ามาหลัง5 โมงเย็นเราก็จะใช้จ่ายได้หลัง5 โมงเย็น ไปซื้อค่าอาหารต่างๆ โดยเวลาเราไปใช้จ่ายครับค่าอาหารเนี่ยชำระเอง 60% และ 40% ก็คือหักจากคูปองคือ 600 บาทนี่แหละ ถ้าเราไปซื้ออาหาร นั่งทานครบเรียบร้อยมื้อค่ำ หลัง5 โมงเย็น 1,000 บาท ก็จ่ายเองแค่ 600 อีก 40% คือ400 บาทไม่ต้องจ่าย แต่ ไอ้ที่จ่ายเองเนี่ยต้องจ่ายผ่านแอป ไม่ได้จ่ายเป็นเงินสดนะครับ สิทธิ์ต่อมาสิทธิ์ที่3นะสำหรับคนที่ เดินทางไกลหน่อยนะครับ อาจจะไม่อยากขับรถไปเอง ก็ได้สิทธิ์ในการคืนค่าตั๋วเครื่องบิน 40% ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคน จำกัด ห้องพักละ 2 ที่นั่ง ถ้าวันนี้จะไปพัก ไปภูเก็ตนี่นะครับ จอง 1 คืน 1 ห้อง นะครับใช้สิทธิ์ได้2ที่นั่งลดได้ 40% แสดงว่าถ้าเอาลูกไปด้วยอีก2คนอีก2คนต้องจ่ายเองเต็ม นะฮะใช้สิทธิ์ได้แค่2ที่นั่ง ไม่เกิน30ที่นั่งตลอดโครงการเขาบอกว่าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ24 กันยายนนี่ตามสื่อต่างๆที่ออกมานะครับแต่ผมไปดูในเว็บไซต์ของเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย วันที่ในการลงทะเบียนนี่ยังไม่กำหนด นะครับแต่ก็บอกจะเข้าครม.วันนี้แหละถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คือวันศุกร์จะเริ่มลงทะเบียนผ่าน www เราเที่ยวด้วยกัน .com ก็พิมพ์คำนี้แหละง่ายๆนะครับใช้สิทธิ์เริ่มใช้สิทธิ์ได้15 ตุลาคมก็จะสอดรับ กับที่จะเปิดหลายๆจังหวัดที่เป็นจังหวัดท่องเที่ยวเนี่ยอย่างแรกเลยเรื่องการจองที่พักโรงแรมเพราะรอบที่แล้วที่ทุจริตกันก็เรื่องนี้แหละ รอบนี้ครับเขาบอกว่าจองตรงกับโรงแรม นี่เบื้องต้นนะที่ดูในข้อมูลเว็บไซต์เนี่ยคือจองตรงเลย จะพักโรงแรมไหนเข้าไปดูใน www เราเที่ยวด้วยกัน มีโรงแรมไหนบ้างที่เข้าร่วมโครงการถ้าจะไปเพชรบูรณ์ไปเชียงใหม่ นะครับ15 ตุลาเริ่มเข้าหน้าหนาวเนี่ยส่วนใหญ่จะขึ้นเหนือกันไปเชียงรายก็เข้าไปดูว่าโรงแรมไหนเข้าร่วม แล้วก็ติดต่อตรงไปที่โรงแรมครับ เดิมเนี่ยก็จะมีแอปพลิเคชันจองที่พักต่างๆแต่รอบนี้ดูเหมือนจะให้จองตรงเลย และต้องจองอย่างน้อย7วัน เป็นอย่างน้อย เพราะฉะนั้น จะเริ่มใช้สิทธิ์15 ตุลาคมเนี่ย8 ตุลาคมนี้ต้องจองแล้ว เขาจะได้มีเวลาในการตรวจเช็คอย่างน้อย7วัน ว่าคนจองนี่มีตัวตนจริงไหม จะไปพักจริงไหม7วันนะฮะอย่างน้อย เดิมนี่เขาบอก3วัน แต่รอบนี้7วัน นะครับ ที่สำคัญ การชำระค่าห้องต่างๆชำระผ่านแอปเป๋าตังครับ อย่างที่บอกครับสิทธิ์แรกของเราเที่ยวด้วยกันก็คือจะลดค่าที่พัก 40% เพราะฉะนั้น สมมุติว่าโทรไปจองโรงแรมที่เพชรบูรณ์จะไปภูทับเบิก 1,000 บาท จ่ายเอง600นะครับอีก400เนี่ยลดให้เราเที่ยวด้วยกันไอ้ 60% เนี่ยต้องชำระผ่านแอปเป๋าตังนะฮะท่านผู้ชม หักจากแอปเป๋าตังเลย พอหักระบบเรียบร้อยแอปเป๋าตังก็จะเป็นแอปที่เตือนมาเองว่าตอนนี้การจองท่านสมบูรณ์แบบแล้ว เพราะหักเงิน 60% เรียบร้อย และทางแอปก็จ่าย 40% ให้กับโรงแรมแล้วเรียบร้อย จองเรียบร้อย หลังจากนั้นขั้นตอนครับในการที่จะไปเช็คอินที่โรงแรมเนี่ยก็มีการเพิ่มขั้นตอนขึ้นมาอีกเดิมเนี่ยนะครับเวลาไปเช็คอินที่โรงแรมเนี่ยเราจะต้องเปิดแอปเป๋าตัง สแกน QR code ทางโรงแรมก็เปิดแอปถุงเงินก็สแกนกัน พอสแกนเรียบร้อย มันจะได้มี e-voucher มา รอบนี้เขาบอกไม่พอนะครับต้องสแกนใบหน้าด้วย นะครับเอาให้ชัวร์เลย ว่ามีตัวตนที่จะมาพักจริงเห็นไหมฮะ นอกจากสแกน QR code เพื่อรับ e-voucher แล้วต้องสแกนใบหน้า ว่ามาพักจริง ป้องกันครับว่าไม่ได้มาพักจริงนะครับเพื่อจะมารับ e-voucher หลอกๆไม่ได้ รอบนี้ป้องกันปัญหานี้ ต้องมาพักจริงๆนะครับ